สวัสดีค่ะ รถกระบะมือสองยอดพันอึดนะคะ มาพบกับ isuzu มังกรทองค่ะทุกท่าน รถปี เก้าสี่ นะคะ ได้รับความนิยมด้านความอึดและประหยัดค่ะ แข็งแรงทนทานไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนกันนะคะ สายลุยค่ะ สภาพสวยสไตล์เดิมๆ เครื่องดี คัสซีสวย แอร์เย็น พวงมาลัยเป็น power ล้อแม็กสวย ดอกยางก็ยังดี สามารถใช้งานขับขี่ได้อีกยาวๆนะคะ เป็นรถมือสองเกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเป็น power กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุน ภายในเบาะหนังนะคะ รถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดด้วยนะคะ ราคาคันนี้ เก้าหมื่นแปดพัน บาท รถอยู่ในจังหวัดราชบุรี สำหรับท่านใดกำลังมองหารถกระบะไปใช้งานกันค่ะ ถูกใจคันนี้ ท่านนัดหมายเข้าไปดูตัวจริงได้นะคะ ไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ อยากให้ไปดูก่อนนะคะ ด้วยตนเองเพื่อจะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารให้พึงพอใจด้วยนะคะ แอดมินขอนำเสนอกันไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ